Blackmay channel สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะก็อยู่กับพี่เมย์นะคะ ในช่อง Blackmay Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่เมย์เนี่ยก็อยู่ที่ร้านพี่สแตมนะคะ สาขา 2 ที่ห้าง554นครินทร์นะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยพี่เมย์นะก็จะมาบอกสกุชชี่ที่ถูกและดีค่ะ ตอนนี้นะคะยังมีอยู่จริงนะคะ ใครที่มีงบน้อยนะคะ มีงบแบบว่าจำกัดนะคะ เรามาดูสกุชชี่ที่ถูกและดีกันดีกว่านะคะ มาเริ่มอันที่เดี๋ยวพี่เมย์จะเริ่มจากอันที่ราคาเนี่ย ต่ำไปสูงนะกันนะคะ มาเริ่มที่อันแรกกันเลยนะคะ ก็จะเป็น นี่นะคะ เป็นเจ้าตัวนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆนะคะ เป็นพวงกุญแจแท็กด้วยนะคะ ชิ้นนี้นะคะ อยู่ที่ราคา 90 บาทเท่านั้นนะคะ เอาไปห้อยกระเป๋าหรือว่าจะเอาไปแขวนหรือห้อยอะไรก็ได้นะคะ ใส่พวงกุญแจอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ น่ารักมากๆนะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวพี่เมย์จะบีบให้ดูนะคะ นี่ slow มากๆเลยนะคะ ร้านพี่สแตมมีขายอยู่นะคะ แค่ 90 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปชิ้นต่อไปกันเลย มีหลายชิ้นมากเลยนะคะ ก็ชิ้นนี้ นี่ชิ้นนี้นะคะ ก็น่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งเหมือนกันนะคะ ก็เป็นแท็กเนาะ สามารถห้อยกระเป๋าได้ หรือว่าเอาไปห้อยพวงกุญแจก็ได้นะคะ ชิ้นนี้เนี่ยราคาก็อยู่ที่ 90 บาทเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองบีบกันดูเนาะ นิ่มแล้วก็ slow มากๆนะคะ ใครบอกว่าถูกแล้วไม่ slow ถูกแล้วแข็งไม่จริงนะ คือของถูกและดียังมีอยู่จริงนะคะ นี่นะ ที่ร้านพี่สแตมมีขายนะคะ ใครที่อยากได้นะรีบๆมาจับมาจองกันนะจ๊ะก่อนที่จะหมดเนาะ มาที่ชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้นะนี่เป็นแฮมสเตอร์นะคะ ชิ้นนี้เนี่ยร้านพี่แตมขายอยู่แค่100 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นหนูแฮมสเตอร์เนาะชิ้นนี้เนี่ย คือแบบว่า เดี๋ยวจะบีบให้ดูไม่ต้องพูดเยอะ slow มากนะคะ คือนี่ไม่ได้แกะออกมานะ ยังเห็นถึงความ slow ได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็นุ่มมากๆด้วยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ราคา100 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยนะคะ ต้องรีบๆมาซื้อกันนะตัวนี้นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลยเป็นขนมปังนะคะ แต่ว่ามีแท็กห้อยเหมือนกันเอาไว้ห้อยกระเป๋านักเรียนก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็นิ่มมากๆเลย แล้วก็ slow มากๆเช่นกันนะคะ ราคาแค่100 เดียวเท่านั้นนะสำหรับใครที่มีงบน้อยนะคะ ก็สามารถซื้อกันได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อแต่ของแพงเนาะของถูกและดีก็ยังมีอยู่จริงนะคะสำหรับใครที่จะต้องเก็บเงินซื้อหรือว่ามีงบน้อยเนี่ยพี่เมย์แนะนำพวกนี้เลยนะ คือถูกจริงๆนะคะ แล้วก็ดีด้วยนะคะ มาตัวต่อไปกันเลยตัวนี้นะคะ ก็เป็น เฟรนช์ฟรายนะคะ ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ราคาแค่150เท่านั้นเองนี่นะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองบีบกันดูเนาะ นี่ นุ่มนิ่มแล้วก็ slow มากๆนะคะ ตัวนี้นะ มาที่ตัวต่อไปกันเลยนะคะ ก็เป็นเจ้าตัวนี้นะคะ เจ้าตัวคิทแคทนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีกลิ่นหอมช็อกโกแลตอ่อนๆด้วยนะ ตัวนี้เนี่ยพี่เมย์ก็ชอบมากๆเลยนะคะ ภูมิใจนำเสนอมากๆนะพี่เมย์ก็เก็บไว้เองอันหนึ่งด้วยเนาะตัวนี้เนาะเดี๋ยวจะมาลองบีบให้ดูกันนะคะ มันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัด นี่นะคะ แบบนี้นะ ตัวนี้คือคู่ควรมากนะคะ แล้วก็มาตัวต่อไปกันเลย ก็จะเป็นนี่นะคะของอีลิกเนาะตัวนี้นะคะ เป็นปังอีลิกนะคะ ก็มีที่ห้อยโทรศัพท์เหมือนกันหรือว่าห้อยกระเป๋าพวงกุญแจก็ได้นะคะ ตัวนี้นะ อยู่ที่ราคา190นะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาลองบีบกันดีกว่า อันนี้เป็นของอีลิกเลยนะคะ แบรนด์อีลิกเนาะ แค่190เท่านั้นนะคะ ก็มาซื้อกันได้นะคะ ที่ร้านพี่แตมมีขายนะคะ คือมันถูกและดีจริงๆ แล้วก็มาดูนี่พวกเหล่าซูชินะคะ เหล่าซูชิเนี่ยพี่เมย์ก็ได้มาในราคาแค่50 บาทเท่านั้น แต่ว่าต้องซื้อส่ง100 ชิ้นนะคะ ถึงจะได้มาในราคานี้เนาะ นี่เดี๋ยวเรามาลองบีบกันเลย จะบอกว่าดีมากนิ่มมากนะจ๊ะตัวนี้นะ อันนี้ก็เป็นแซลมอนซูชินะคะ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวปั้นเนาะ นี่ มีหลายแบบมากนะคะ ที่ร้านพี่สแตมนะ นี่นะคะ นี่ ใครที่สนใจเนี่ยก็มาซื้อกันได้นะคะ ที่ร้านพี่สแตมนะคะ สาขา2ที่555ศรีนครินทร์นะคะ นี่นะ น่ารักฟรุ้งฟริ้งมากเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมแวะมากันที่ 555ศรีนครินทร์นะคะ สาขา2ของพี่สแตมนะวันนี้นะคะพี่เมย์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย Blackmay channel.